อ้าวเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับนมเปรี้ยวมาถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแอดต่อแล้วนะครับพ่อต่อแล้วนะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับผมเดินทางมา100 กว่าโลนะครับ นมเปรี้ยว มาถึงก็เจอนี่ครับน้องหมานี่ครับ มากันเต็มเลยนะครับ มาให้การต้อนรับนมเปรี้ยว นะครับเนี่ย น้องหมา นี่ครับ น้องหมาบ้านของพี่ชายมาเต็มเลยนะครับผม เห่ากันลั่นทุ่งเลย เนาะเพราะว่านมเปรี้ยว เป็นน้องหมาที่ เรียกได้ว่าหลงฝูงมาเนาะ หลงมาในดงฝูงของสุนัขเนาะ ก็ เขาก็แปลกใจ ว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้ทำไม หมาเยอะจังประมาณนั้นเนาะถ้าเป็นคนเนาะ ถ้าเขาพูดได้เขาก็คงพูดแล้วประมาณนี้เนาะ นมเปรี้ยวก็ มาถึงนี้ประมาณสักบ่ายโมง นะครับ บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองนะครับ พอดีได้แวะไปที่บ้านของ พี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะครับที่โบสถ์นะครับ ก็แวะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ได้ถือโอกาสได้ถ่าย ทำการเป็นพยานของ พี่น้องท่านนั้นนะครับผม ก็ FC ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผม คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับผม สำหรับ ในวันนี้ก็ น้องเปรี้ยวก็ได้เจอกับหมาเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หมาที่บ้านของพี่น้อง ที่ ผมได้แวะ เอารถ มอเตอร์ไซค์ไปตรวจสภาพนะครับ เพราะว่าต้องเอารถ ไปตรวจสภาพเพราะว่ารถเนี้ยใช้มาเกิน4 ปีแล้วนะครับ ต้องทำการตรวจสภาพ นมเปรี้ยวก็ยังเหนื่อยในการเดินทางอยู่ ก็ให้ได้พักกินน้ำนะครับกินน้ำกินท่านะครับก็ เอากระมังน้ำกระมังใส่น้ำมาให้นมเปรี้ยวกินนะครับ นมเปรี้ยวก็นอนเล่นแล้วนะครับเพราะว่าเขาเหนื่อยนะ เดินทางไกลมาเหนื่อย เพราะว่าขี่รถมาเหนื่อยนะครับผม ก็ปล่อยให้เขานั่งเล่นก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ดูความน่ารักของนมเปรี้ยวนะครับผม ที่ นมเปรี้ยว ได้มาทำธุระกับพ่อที่สกลนครนะครับผม พรุ่งนี้นะครับ พ่อต่อก็จะได้มีโอกาสไปที่โบสถ์แล้วก็จะนำนมเปรี้ยวไปด้วยเนาะ ให้นมเปรี้ยวได้ ไปที่โบสถ์นะครับผมก็คือ จะให้เขาอยู่ด้านนอกนะครับก็จะมีที่ ให้เขาได้พักอยู่นะครับแล้วก็จะเอา น้ำเอาอะไรให้เขาได้ กินครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นมเปรี้ยวก็ยังเหนื่อยในการ เดินทางอยู่นะครับ ก็จะ ให้นมเปรี้ยวได้พักผ่อนก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนให้กับ TC Channel ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์ในเครือของ บริษัทมนโอมโฮมซับนะครับไม่ว่าจะเป็นTP Skin แล้วก็ เป็นเซรั่ม TP Skin แล้วก็มี เจลล้างหน้า TP Skin เจลอาบน้ำ TP Skin แล้วก็มีซีบัคคอนพัดเบต้ากลูแคนนะครับ เป็นวิตามินซีรวมนะเป็นเครื่องดื่มนะครับรสเสาวรสนะครับ สามารถชงดื่มได้นะครับ แล้วก็ มี สินค้าตัวใหม่ก็คือ TP Coffee นะครับเป็นกาแฟ อาราบิก้านะครับแล้วก็ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ไม่ใช้น้ำตาลนะครับ ใช้สารทดแทนความหวานแทนนะครับ สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับอย่าลืมนะครับสั่งผ่านทางช่องของ TC Channel ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ